สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสาวนา
เป็นยังไงเขาใหญ่ฝนตกไหมพายุเข้า
ไม่ตกมืดครึ้มหนาว
อ่าทางนี้ตกจ้ะเขาบอกระมัดระวังนะโคราชก็เข้าเหมือนกันนะพายุอ่ะ
ตกเมื่อ2-3 วันที่แล้วก็หายไปเลย
อืมจ้ะ
ไว้ว่าจะถูกสักหน่อยงวดที่ผ่านมาก็ไม่ถูก
เนาะมันออกตัวเก่าไง87ก็ยังออกเหมือนเดิมเนาะเราให้6776 ฟันให้
ครับ
ไม่เป็นไรสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะมันก็ออกไปอย่างนั้น8998ไปอย่างนั้น จ้ะ
เหมือนกับมาผิดกันงวดที่เราลงทุนดับ9ออก9เลย
เนาะเอา
อีกสูตรหนึ่งดับ8ออก8อีกเจ้านั้นพระสององค์ดับ8ทั้งสององค์โอ้ย
แนว มันดับไม่อยู่
ไอ้ผมก็ว่า8ผมว่า8มันเด่นอยู่นะงวดที่แล้วเนี่ยผมก็เลยติด8ไว้ไง
อืมค่ะ
แต่ 9นี่งวดที่104 ดับหลักสิบนะเสือกผิด
คือ อืม จ้า
โอ
จ้า
้
มันมาผิดเพราะเลขดับเราเนี่ยตัดออกเนาะมันก็เลยจับได้
มันถูกมาเป็นร้อยงวดแล้วเนาะมันจะมาผิดเอางวดนี้ไง
ตัดเลขดับ จ้ะไม่เป็นไร
ว่าแล้วมันเดินมาดีมันก็ต้องผิดมั่งแหละ
ตามต่อ ค่ะธรรมดาเนาะสูตรหวยเนาะเราก็เป็นแค่แนวทางเนาะแบ่งปันเป็นแนวทาง ตามต่อแล้วกันงวดนี้จ้ะ
งวดนี้ ออกไม่สูงงวดนี้ออกต่ำๆ
งวดนี้ออกวันอาทิตย์มันจะแปลกๆอีกแล้วนะ วันอาทิตย์เนี่ย
มันจะออกต่ำงวดนี้
อ๋อค่ะอ่ะตามต่อค่ะ16พฤศจิกาเนาะ
ครับผมเอาเลขเด่นกำลังวัน347งวดที่ผ่านมาบอกตัวเลขผิดไปแล้วมันเป็น579มันเข้า
จ้ะเลขกำลังวัน 347เนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ
วิ่งบน2กับ4
วิ่งบน2กับ4จ้ะ
หลัก10 2 4 6 8 0
2 4 6 8 0
หลักหน่วย2 3 4 5 6
2 3 4 5 6
จับชุด
จ้ะ
6ชุดนะ
ค่ะ
2 2 2 4 2 5
2 2 2 4 2 5
4 2 4 4 4 5
4 2 4 4 4 5
ครับ เอา
อืม
งวดหวยออกแค่นี้แหละออกไม่เกิน หลักหน่วยออกไม่เกิน5แต้มแน่
อืม รู้สึกว่ามันจะเบิ้ลเนาะงวดนี้เนาะ44อย่างนี้22อย่างนี้
ใช่
อืม
มัน ที่แรกว่าจะจับหลักหน่วยเลขคี่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะออกคู่กับคี่ต้องวางแบบนี้ไปเลย
จ้ะ อืมค่ะแต่สวยนะ
แต่หลักสิบเป็นเลขคู่แน่นอนหลักสิบ
จ้ะหลักสิบนี่มั่นใจว่ามาคู่
ครับเอาชุด3ตัว
จ้ะ
145
145
แล้วก็345
345
เอาไป2ชุดก่อนผมซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะไอ้345เนี่ย
45นี่มันเป็นตัวเลขไม่สวยเนาะแต่มันไม่แน่นะ
มันจะออกพี่กับน้องวันเนี้ย345ออก3ตัวหน้างวดที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อเหมือนกับว่าวันนี้อาจจะมาพี่น้องก็คือ45นี่แหละ
ใช่ตัด3ตัวหน้างวดที่ผ่านมานี่ไงออก345เอามาไว้ท้ายอ่ะ
จ้า จ้า
ครับ
ก็ให้จับตาที่เลข4ใช่ไหมเด่น4ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้า FC จะวิ่งวิ่ง4แล้วครับ
อันนี้เฉพาะบนนะ
มัน บนมันมีคนดับอยู่แต่มันไม่ดับหรอกครับ4แต่มันมาแน่งวดนี้
ค่ะ แต่ก็นั่นแหละ บางทีเราก็เสียโอกาสเลขดับเนาะเพราะว่ามันเป็นตามสูตรใช่
ครับ
งวดเมื่อกี้เราก็ดับตรงเลย 9
เลข สองตัวล่างน่าจะสองตัวล่างน่าจะชอบเลข6นะสองตัวล่างเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยลงสองตัวล่างแล้วดูอีกที
จ้ะอันนี้เอาชุดบนไปก่อนจะได้ไม่สับสนเนาะ
ครับผมชุดบน
ตัวบนจ้ะแต่ว่างวดก่อนเราก็หลุดเอาไม่เป็นไรเราก็สู้ต่อตาม งวดนี้มีเลขดับไหมไม่มา10หน่วย
ไม่มา10หน่วยก็มี091นะ
10หน่วยเนาะคือไม่มาให้เห็นเลยบนมี0มี9มี 1ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ
เอาก็เป็นสูตรเดิมงวดที่ผ่านมาที่ดับผิดนั่นแหละ
จ้ะอันนี้ เฉพาะบนนะให้เป็นแนวทางสำหรับใครอยากได้เลขดับไปตัดต้นทุนเนาะ
ผิดแล้วไม่ผิดซ้ำหรอกพวกนี้ดับ9อ่ะ
จ้ะค่ะ ก็คือแนวทางนั่นแหละ
091ดับแน่นอน
จ้ะค่ะตามนี้เนาะยังไงก็รอคลิปหน้าเลข
ครับ
ข้างล่างก็แล้วกันอันนี้ชุดบนให้ FC ไป หาจับฉลากกินแบ่งไว้ก่อนเนาะ
ครับข้างล่างมันจะมี3ตัวมาตัวงวดที่ผ่านมาก็ดันไปเอาไม่เอา7มันมีคนดับ7ยังไงก็เลยตัด7ออกโอ้ยสุดท้าย7โผล่เลย
จ้ะ จ้ะยังไงก็รอคลิปหน้านะเลขล่าง ค่ะงวดนี้ก็เฮงๆปังๆ
ครับผมยังไงก็ต้องขอโทษ
ให้โชคโชค
FC ด้วยก็
จ้ะ
ทำเต็มที่แล้วสูตรดันมาผิด
จ้ะก็ตามต่อถ้าใครสงสัยอะไรตามเบอร์โทรเนาะโทรหาได้โดยตรงจ้าขอบคุณมากค่ะเซียน
ครับ ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ FC เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเซียนปากช่องอันนี้เป็นชุดบนเด้อจ้าเซียนปากช่องเนาะค่ะเพิ่นปล่อยมาแล้ว16พฤศจิกายน68เลขกำลังวันเนาะค่ะมี3มี4มี7เด้ออันนี้เลขกำลังวันเฉพาะบนจ้ะเลขวิ่ง2กับ4จ้ะหลัก10บนมี2มี4มี6มี8มี0หลักหน่วยบนมี2มี3มี6มี5มี4จ้ะ จับคู่ให้คือ2 2 2 4 2 5 4 2 4 4 4 5 3ตัว1 4 5และ3 4 5จ้ะ ดับเนาะค่ะไม่มา10หน่วยบนมี0มี9มี1จ้ะ งวดว่างหันเพิ่นกะดับบ่อยู่พี่น้องจ้ะเดี๋ยวเสเบิ่งเนาะค่ะ งวดว่างหันดับบ่อยู่มันก็เลยหลุดแต่ว่าให้87บนมันออกล่างจ้ะ ออกล่าง ตามที่เพิ่นปล่อยไปคลิปแรกเนาะค่ะ อันนี้สถิติงวดเก่าจ้ะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็หลุด หลุดทั้งอันนี้ล่ะทั้งโค้งสุดท้ายทั้งต่องวด เพราะว่า 87 เพิ่นให้บนมันออกล่างก็ถือว่าหลุด เพิ่นก็บ่ได้จับเนาะค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างแยกกัน เนี่ยจ้ะ โค้งสุดท้ายเพิ่นให้มานี่แค่ 67 โตเดียวโคโล มันออก 98 89 พี่น้องค่ะ ก็ถือว่าหลุดถือว่าพลาดจ้ะ แต่ก็เจ้าจอบเลขปักหลักเพิ่นเด้อค่ะ หลัก 10 หลักหน่วย 87 ตรงๆเลยค่ะ ให้บนออกล่าง ประมาณนี้ค่ะ สำหรับเซียนปากช่อง ผู้ใดอยากโทรหาเพิ่นโดยตรงกะ 0931414619 เด้อค่ะ โทรหาเพิ่นได้โดยตรงสำหรับตัวเลขเซียนปากช่อง อันนี้เป็นเฉพาะบนอย่างเดียวจ้ะ ผู้ใดมักกะจัด หรือว่าผู้ใดสิลงล่างไว้แน่ก็ได้จ้ะ คืองวดว่างหันเห็นบ่ 87 เต็มๆ ตรงๆ แต่ก็นั่นล่ะค่ะ แยกบนแยกล่าง หลุดก็คือหลุดพี่น้องจ๋า ตามสูตรคำนวณเนาะค่ะ เอาสิให้แคปหน้าจอจ้ะ แคปหน้าจอเอาเด้อ FC อันนี้เลขบนจ้า รอเลขล่าง 22 24 25 42 44 45 พี่น้อง อันเลขออกวันอาทิตย์บ่แน่เด้อค่ะ อาจจะมาเบิ้ล แต่ว่า 42 24 เพิ่นกลับให้ในโตเลยนี่ เลข 45 ก็บ่งาม แต่ว่าเพิ่นว่าเลขจะมาแปลกๆแบบนี้ล่ะ หรือจะมาเรียง 3 4 5 สามตัวนี่ ก็ไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้จ้ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้ก็รวยๆปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า